เดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้สถาบันการศึกษาหลายแห่งจะเริ่มเปิดเรียนเทอมแรก วันนี้ทีมข่าวการศึกษา Spring News ลงพื้นที่สำรวจค่าเช่าหอพัก อพาร์ตเมนต์และคอนโด ที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยหลายแห่งเข้าเช่า เพื่อพักอาศัย พบว่ามีค่าเช่าตั้งแต่ สามพัน บาทถึง เจ็ดพัน บาทต่อเดือนเลยทีเดียว และจากการสอบถามนักศึกษาที่เช่าห้องอยู่ใกล้กับสถานศึกษา บอกว่าตนเองมีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัด จึงจำเป็นต้องเช่าห้องอยู่ในราคา สามพัน บาทต่อเดือน ถือว่าเหมาะสมและไม่แพงจนเกินไป เมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายในการศึกษาที่ครอบครัวให้มา ขณะที่หอพักก็มีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างดี ไม่ต้องเสียค่ารถและเสียเวลาในการเดินทางบนท้องถนนเพื่อไปมหาวิทยาลัย
อยู่ที่แฟลตดินแดง
ค่าเช่าเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคค่ะ เดือนละสามพัน
ถือว่าแพงไหมครับ
ก็ไม่ ไม่แพงมาก
ค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกอะครับ มันรวมแล้วประมาณเท่าไรครับ
ค่าใช้จ่ายก็ถ้านั่งวิน ถ้ารีบนะคะก็สามสิบ
อืม
บาท ไม่ก็ถ้ารถเมล์ก็ไม่กี่บาทนะคะ
อืม ตกเดือนหนึ่งเรามีค่าใช้จ่ายในการเดินทางรวมทั้งหอพักประมาณเท่าไรอะครับ
ถ้ารวมหอพักก็ประมาณ หกพัน
อืม
ก็เกือบ ๆ ห้าพัน นะพี่ เพราะว่าค่าน้ำค่าไฟก็หน่วยหนึ่งก็แพงอยู่
พอกับรายรับของเราไหมครับ
<chuckles> บางครั้ง บางเดือนก็พอ บางเดือนก็ไม่พอ แล้วแต่ที่ว่าเราจะใช้เยอะใช้น้อย อะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วเราทำยังไงอะครับ
<chuckles> ขอพ่ออะครับ ขอพ่อแม่
เหรอ
อะไรอย่างงี้ครับ
นอกจากนี้ยังพบว่ามีนักศึกษาบางส่วนที่ครอบครัวมีฐานะร่ำรวย ยอมจ่ายค่าเช่าหอพักในราคา เจ็ดพัน บาทต่อเดือน แม้ราคาค่าเช่าค่อนข้างแพง แต่ก็ไม่มีปัญหาติดขัดเรื่องค่าเช่า เพราะครอบครัวส่งค่าใช้จ่ายให้ถึงเดือนละ สองหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งดีกว่าการตื่นเช้าและต้องฝ่ารถติดทั้งเช้าและเย็นเพื่อไปเรียนหนังสือ
ค่าเช่า เช่าเดือนเท่าไรครับ
เดือนละ เจ็ดพัน ครับ
แพงไหมครับสำหรับตัวเอง
ก็สำหรับผมก็แพงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ซีเรียสอะไร มาก ครับ
อืม มันมีความจำเป็นขนาดไหนครับ ในการพักหอพัก
ก็ ความจริงผมตอนแรกคิดว่าจะพักข้างนอก แต่ว่ากลัวแบบมาเรียนไม่ทัน อะไรประมาณเนี้ยครับ ก็เลยเลือกพักข้างในดีกว่า
มันก็จะสะดวกต่อการ การ มันรวมถึงค่าใช้จ่ายในการเดินทางหักแล้วมันโอเคไหมครับ หรือว่าไง
มัน มันไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่ามันใกล้ก็เดินไปกลับได้ครับ
ถ้าหากเราไปเช่าอยู่ที่อื่นไกล ๆ อย่างเงี้ย การเดินทาง อย่างเงี้ย มันพอๆ
มันก็
กันไหมหรือไง
น่าจะพอ ๆ กันนะ
จากการลงพื้นที่ทีมข่าวการศึกษา Spring News พบว่าหอพัก อพาร์ตเมนต์ และคอนโด ที่อยู่ใกล้เคียงกับสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงจะมีค่าเช่าแพงมาก โดยหอพักย่านหลังมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จะมีค่าเช่าตั้งแต่ สามพัน บาทถึง เจ็ดพัน บาทต่อเดือน อพาร์ตเมนต์ย่านมหาวิทยาลัยรังสิต ค่าเช่าต่ำสุด สามพันห้าร้อย บาท สูงสุด แปดพัน บาทต่อเดือน ย่านมหาวิทยาลัยรามคำแหง ค่าเช่าประมาณ สามพัน บาทขึ้นไปค่าเช่าย่านสายไหมซึ่งใกล้กับมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นมีค่าเช่า ห้าพัน บาทขึ้นไป ค่าเช่าย่านมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สามพัน บาทขึ้นไป และค่าเช่าย่านมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มีค่าเช่าตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไป ทีมข่าวการศึกษารายงาน เอาละค่ะ